สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้ต่ายจะมารีวิวแล้วก็ unbox นะคะ เครื่องอบแห้งฆ่าเชื้อ UPANG PLUS นะคะ อันนี้จะบอกว่าเป็นเครื่องอบฆ่าเชื้อที่หลากหลายฟังก์ชันเรียกว่าเป็น multifunction เลยทีเดียว แล้วก็รวมถึงเป็น decorate ได้ด้วย เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าจะสามารถนำไปใช้หรือว่าวางในที่ต่างๆยังไงนะคะ วันนี้มาเดี๋ยวเรามาเปิดกล่องกันเลยนะคะ ในกล่องนะคะหนาแน่นมากๆเลยจะมีตัวกันกระแทกนะคะ ตัวนี้คืออัดมาแน่นมากแล้วก็ข้างในนะคะ เห็นไหม ข้างในนะคะมีตัวกันกระแทกรอบทิศทางเลย เรียกได้ว่าสินค้าก่อนถึงมือลูกค้าเนี่ยปลอดภัยแน่นอน 100% นะคะ เพราะว่าเขาใส่มารอบตัวเครื่องเลย แล้วก็มีการห่อตัวนี้ค่ะแพ็กเกจข้างในอีก1ชั้นนะคะ ออกมาแล้ว วู ข้างในตัวเครื่องนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเป็นยังไงนะคะ คือที่บอกว่าตัวเครื่องอบแห้งฆ่าเชื้อยูแปงตัวนี้เนี่ย นอกจากเป็นเครื่องฆ่าเชื้อแล้วเนี่ย ที่บอกว่าเป็น decorate อะค่ะ สามารถตกแต่งบ้านได้ดูสิคะว่าเขาสวยขนาดไหน อันนี้เป็นรุ่น UPANG PLUS นะคะ จริงๆแล้วมี 3 สีด้วยกันนะคะ แต่อันนี้เครื่องนี้จะเป็นสีเบจนะคะ จริงๆจะมีสีชมพูแล้วก็สีเทาด้วย ในกล่องนะคะของ UPANG PLUS เนี่ยเขาจะมีในส่วนของตัวคู่มือการใช้งานที่เป็นภาษาไทยนะคะ รายละเอียดข้างในมีบอกหมดเลยว่าจะมีฟังก์ชันใช้งานอะไรยังไงบ้าง แล้วก็จะมีในส่วนของตัวใบรับประกันสินค้าจากทางศูนย์ไทยโดยตรงนะคะนำเข้าโดยบริษัทจำเริญแพทย์พันธ์จำกัด ก็เขารับประกันสินค้า 1 ปีเต็มนะคะสำหรับตัวเครื่องอบแห้งฆ่าเชื้อ UPANG PLUS ตัวนี้นะคะ ข้างหน้านะคะ เดี๋ยวเรามาเปิดดูก่อนเลย ก็จะมีเป็นประตู 2 ชั้นนะคะ ก็คือด้านหน้าตัวเครื่องแล้วก็ตรงนี้ค่ะ นี่ สวยมากๆเลย ข้างในตัวนี้นะคะ มันจะมีในส่วนของตัวที่เป็น ตะแกรงนะคะสำหรับวางสิ่งของต่างๆ ดูสิคะในส่วนของตัวตะแกรงเนี่ยเขาก็ยังมี การห่อนะคะซีลเหมือนคือมีตัว bubble กันกระแทกเข้ามาเรียกได้ว่าคือทุกอย่างเนี่ย safe มากๆเลยนะคะข้างในนะคะจะเป็นกระจกสะท้อนเป็น mirror stainless steel นะคะก็คือสามารถที่จะสะท้อนรังสี UVC นะคะเพื่อทำการฆ่าเชื้อให้ครบ ทั่วทุกทิศทางเลยนะคะแต่ว่าวันนี้นะคะเดี๋ยวต่ายจะมารีวิวในส่วนของการใช้งานนะคะสำหรับคุณแม่ๆนะคะที่ มีพวกอุปกรณ์สำหรับเครื่องปั๊มนมหรือว่าจะเป็นพวกขวดนมภาชนะต่างๆวันนี้เราจะมารีวิวการฆ่าเชื้อขวดนมกันเดี๋ยวเราไปชมกันนะคะว่าวิธีการใช้งานของเจ้าเครื่องอบแห้งฆ่าเชื้อ UPANG PLUS ตัวนี้เขาทำงานกันยังไงเดี๋ยวเราไปชมกันค่ะ ข้างในตัวเครื่องด้านบนนะคะก็จะมีเจ้าหลอด UVC นะคะเป็น UVC lamp 2 หลอดแล้วก็จะมีเป็นในส่วนของตัวหลอดอินฟราเรดที่จะให้ความร้อนในการอบแห้งอะค่ะอีก 1 หลอดนะคะในส่วนของอายุการใช้งานของหลอดเขาทางแบรนด์เขาแจ้งว่าอายุการใช้งานค่อนข้างยาวนานรู้สึกว่าจะอยู่ที่ประมาณ 8,000 ชั่วโมงเลยทีเดียวนะคะเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของด้านนอกนะคะตัวเครื่องเพราะว่าเจ้า UPANG PLUS ตัวนี้นะคะเขาบอกว่ามีในส่วนของโหมดที่ระบายกลิ่นหรืออะไรอย่างนี้ด้วยนะคะด้านหลังค่ะเขาจะมีในส่วนของตัวช่องนะคะตัวนี้ค่ะเอาไว้ใช้สำหรับระบายกลิ่นอับต่างๆนะคะตัวนี้มันก็จะมีในส่วนของตัวฟิลเตอร์ที่ช่วยกรองกลิ่นแล้วก็ระบายอากาศนะคะด้านหลังก็จะเป็นในส่วนของตัวปลั๊กนะคะใช้กับไฟบ้านได้ปกติเลยนะคะอันนี้คือน้ำหนักอยู่ที่ประมาณ7กิโลกรัมนะคะคือผู้หญิงตัวเล็กๆอย่างต่ายเนี่ยก็สามารถที่จะยกได้สบายมากๆนะคะอันนี้น้ำหนักก็คือ ปานกลางไม่ได้หนักมากนะคะแล้วก็ในส่วนของการรู้สึกว่าด้านล่างนะคะของเขาก็จะมีในส่วนของตัวกันลื่นด้วยของบริเวณขาตั้งทั้งสี่ทิศก็เรียกว่าเอาไปวางตั้งไว้ในส่วนต่างๆของบ้านไม่ว่าจะเป็นห้องครัวจริงๆตัวนี้วางไว้ที่ห้องรับแขกก็ได้นะคะเพราะว่าหน้าตาเขาค่อนข้างหรูหราไฮโซมากๆเลยเดี๋ยวเราไปชมกันค่ะว่าการใช้งานต่างๆของเจ้าเครื่องอบแห้งฆ่าเชื้อ UPANG PLUS ตัวนี้ใช้งานยังไงบ้างนะคะสำหรับแม่ๆนะคะที่มีพวกอุปกรณ์เครื่องปั๊มนมนะคะขวดนมหรือว่าข้าวของเครื่องใช้ต่างๆเดี๋ยวเราจะมาวันนี้มารีวิวในส่วนของตัวฆ่าเชื้อขวดนมนะคะรับรองว่าถูกใจแม่ๆแน่นอนค่ะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการใช้งานกันก่อนเลยนะคะสำหรับตัวเครื่องอบแห้งฆ่าเชื้อ UPANG PLUS นะคะก็ก่อนอื่นเขามีในส่วนของตัวตะแกรงมาให้ทั้ง2ชั้นนะคะก็ต้องประกอบเข้าไปในตัวเครื่องก่อน นะคะครั้งแรกครั้งเดียว ตะแกรงที่เป็นชิ้นเดี่ยวๆแบบนี้นะคะใส่เข้าไปในด้านบนค่ะเขาจะมีตัวล็อกอยู่นะคะแค่วางลงไปสำหรับความจุของตัวเครื่องนะคะสามารถใส่ขวดนมขนาดใหญ่ได้ประมาณ18ใบเลยนะคะรวมทั้งกับอุปกรณ์สำหรับเครื่องปั๊มนมต่างๆสามารถใส่ปั๊มคู่อุปกรณ์กรวยปั๊มนะคะทุกอย่างที่เป็นอ c เซสซอรี่ใส่เข้าไปได้หมดเลยความจุเรียกว่าใส่ของได้ค่อนข้างเยอะมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาลองทำการฆ่าเชื้อขวดนมกันเลยนะคะ ก่อนที่เราจะนำอุปกรณ์หรือขวดนมต่างๆไปฆ่าเชื้อเนี่ยคุณแม่ล้างทำความสะอาดให้เสร็จนะคะให้เรียบร้อยแต่ว่าอย่าลืมนะคะก่อนนำเข้าไปอบแห้งต้องสะบัดนะคะน้ำออกให้เหลือแต่ละอองน้ำก็สะบัดอุปกรณ์ให้หมาดๆลักษณะแบบนี้นะคะ สักประมาณ 5-6 ครั้งก็ได้นะคะคือถ้าเกิดว่าล้างแล้วเปียกน้ำชุ่มเลยเนี่ยเดี๋ยวเกรงว่าความชื้นนะคะมันจะเข้าตัวเครื่องได้นะคะอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งข้อควรระวังเนาะอันนี้นะคะวางไปในแนวตั้งได้เลย วัสดุสามารถนำเข้าไปฆ่าเชื้อได้ทุกอย่างเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นพลาสติกหรือว่าเป็นสแตนเลสเป็นช้อนเป็นถ้วยจานชามหรือว่าเป็นกระเบื้องอย่างเงี้ยค่ะได้ทั้งหมดเลยนอกจากที่เป็นอุปกรณ์ขวดนมนะคะ แล้วก็วัสดุที่เป็นซิลิโคนจุกนมของน้องยางกัดก็สามารถนำเข้าไปฆ่าเชื้อได้ค่ะ เมื่อเราใส่ของที่ต้องการฆ่าเชื้อเรียบร้อยนะคะก็ปิดประตูนะคะซึ่งจะมีประตู2ชั้นตรงนี้นะคะด้านหน้าของตัว ประตูนะคะมันจะเป็นในส่วนของตัวกระจกนิรภัยเพื่อป้องกันไม่ให้แสง UV เนี่ยเล็ดลอดออกมาในส่วนของระบบการทำงานของเจ้าตัว UPANG Plus นะคะก็จะมีทั้งหมด4โหมดการทำงานค่ะก็คือในส่วนของตัวระบบ auto ระบบ sterile ฆ่าเชื้อนะคะแล้วก็ในส่วนของตัว ventilation ระบายกลิ่นอับนะคะแล้วก็จะมีในส่วนของ storage นะคะเป็นระบบจัดเก็บเพื่อ ปลอดเชื้อนะคะคือถ้าเรายังไม่เปิดประตูตู้เนี่ยก็ยังสามารถที่จะเก็บอุปกรณ์ที่ทำการฆ่าเชื้อเสร็จแล้วอะค่ะเอาไว้ใช้งานได้ต่อเลยนะคะแล้วก็วันนี้นะคะเราจะมา ใช้งานในส่วนของตัวระบบ auto กันนะคะซึ่งในส่วนการใช้งานเนี่ยเราก็เพียงแค่กดลงไปเขาจะเป็นหน้าจอทัชสกรีนนะคะก็คือจะมีแสงไฟขึ้นมานะคะช่วงแรกนะคะก็จะเห็นเป็นแสงไฟเป็นอินฟราเรดนะคะเป็นสีแดงตัวนี้ค่ะเขาก็จะให้ในส่วนของการอบแห้งนะคะอุปกรณ์ตัวนี้เขาก็จะทำงาน auto นะคะ แล้วก็ใช้ระยะเวลาทั้งหมด38 นาทีเท่านั้นเองนะคะโดยรวมไม่ว่าจะเป็นการฆ่าเชื้ออบแห้งนะคะแล้วก็ storage mode อยู่ในโหมด auto ตรงนี้เลยนะคะก็เรียกได้ว่าง่ายมากๆเลยอ่ะคือแค่กดปุ่ม auto อย่างเดียวนะคะแล้วก็ในส่วนของ ที่เห็นนะคะหน้าจอเราสามารถดูได้ด้วยอะค่ะว่าเอ้ยระบบตัวเครื่อง เขาทำงานอยู่หรือเปล่านะคะแล้วก็ด้านในอะค่ะสังเกตเลยนะคะว่า หลอดนะคะเขาจะมีการหมุนในส่วนของระบบที่เป็น UV นะคะเขาจะหมุน 360 องศาเลยนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดสมมุติว่าเราไม่ได้เลือกใช้งานจากข้างในนะคะในส่วนของด้านหน้าตัวเครื่องนะคะก็จะมีในส่วนของตัว ปุ่มที่เป็น auto อะค่ะก็คือใช้งานง่ายๆจากการกดหน้าตัวเครื่องได้เลยข้างหน้าจอนะคะเขาจะมีเป็นลักษณะของหน้าจอที่เป็น Matrix Dot นะคะก็คือสามารถบอก ช่วงเวลาในการทำงานของแต่ละโหมดด้วยว่าตอนนี้ตัวเครื่องกำลังทำงานในฟังก์ชันไหนนะคะเพียงแค่นี้คือเราแค่รอเวลาหลังจากนั้นก็หยิบอุปกรณ์ออกมาแล้วก็นำไปใช้งานได้เลยค่ะ สำหรับในส่วนของตัวกระจกตัวนี้ที่เป็นกระจกนิรภัยนะคะก็คือ ไม่ต้องกังวลว่าแสง UVC เนี่ยจะเล็ดลอดออกมาหรือว่าเป็นอันตรายสำหรับผู้ใช้งานหรือว่าสำหรับ น้องๆหนูๆที่วิ่งเล่นหรืออาจจะเดินผ่านอะไรอย่างเงี้ยนะก็ไม่ต้องกลัวนะคะเพราะว่าเขาจะมีในส่วนของตัวกระจกนิรภัยแล้วก็อีกอย่างหนึ่งมีระบบ safety ของตัวเครื่องด้วยก็คือสมมุติว่าถ้าเราเผลอไปเปิดตัวกระจกออกนะคะ ระบบจะตัดอัตโนมัติเลยค่ะก็ไม่ต้องเป็นกังวลนะคะว่าเจ้าแสง UVC เนี่ยจะ เล็ดลอดออกมาหรือว่าเป็นอันตรายสำหรับคนนะคะแต่ไม่ต้องกังวลนะคะว่าถ้าเกิดสมมุติว่าเราเผลอไปเปิดประตูแล้วเนี่ยอาจจะต้องกลับมา กดเริ่มระบบการทำงานใหม่นะคะก็คือเราก็แค่ กดปุ่ม Sterilize ตามต้องการได้เลยนะคะ ในส่วนของตัว หน้าจอนะคะเขาก็จะแสดงให้เราเห็น เป็นในส่วนของตัวระบบที่เป็น Matrix Dot นะคะว่าตอนนี้ ในส่วนของตัวเครื่องอะค่ะกำลังทำงานในฟังก์ชันไหนอยู่นะคะก็เรียกได้ว่าสะดวกสบายมากๆเลยถ้าเป็นต่ายนะ กดปุ่ม auto อย่างเดียวแล้วก็ ใส่อุปกรณ์ทุกอย่างไว้แล้วก็ไปทำกิจกรรมอะไรต่างๆของเราได้นะคะถ้าเกิดว่าตัวเครื่องเขาทำงานเสร็จเนี่ยจริงๆเขาจะมีเสียงเบาๆบอกว่าระบบกำลังทำงานเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งตัวนี้คือดีมากๆถ้าเกิดว่าเราเสียบปลั๊กทิ้งไว้คือ ตัวเครื่องอะค่ะทุกๆ3ชั่วโมงเขาจะมีการ storage หรือมีการแบบว่า กำจัดกลิ่นภายในตัวเครื่องอะค่ะทุกใช้ระยะเวลาประมาณ 2-3 นาทีนะคะเรียกได้ว่าคือเราสามารถทิ้งอุปกรณ์เอาไว้แล้วถ้าเกิดยังไม่มีการเปิดประตูตู้ออกมาค่ะก็สามารถจัดเก็บอุปกรณ์ต่างๆเรียกได้ว่าปลอดเชื้อโรคได้ 99.9% เลยอีกหนึ่ง item ค่ะที่อันนี้ต่ายขอแนะนำเลยนะคะว่าเป็นทั้ง item ที่คุณแม่ควรมีติดบ้านเป็นทั้ง เฟอร์นิเจอร์ตกแต่งบ้านที่ทันสมัยด้วยนะคะ ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับการรีวิวเครื่องอบแห้งฆ่าเชื้อ UPANG PLUS ในวันนี้นะคะ ถ้าเกิดว่าอยากชมรีวิวหรือ unbox ตัว item อะไรเด็ดๆ ก็สามารถที่จะคอมเมนต์เข้ามาได้นะคะ แล้วก็ แต่รบกวนฝากกดไลค์นะคะ กดแชร์หรือว่า Subscribe ให้ด้วยนะคะ แล้วเดี๋ยวมาชมแล้วก็ติดตามกันในรีวิวหน้าคลิปต่อไปนะคะ ยังไงก็ถ้ามีส่วนไหนที่ข้อมูล อยากสอบถามเพิ่มเติมนะคะ คอมเมนต์กันเข้ามาได้เลยค่ะ แล้วพบกันใหม่นะคะ บ๊ายบายค่ะ